สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน PickACard หัวข้อคุณเป็นนางเอกนิยายรักในหัวใจใครนะคะ ซึ่งนิยายรักเรื่องนี้และพระเอกของคุณนะ ได้ส่ง PickACard นี้มาให้คุณได้เลือกค่ะ เพื่อที่คุณจะได้รู้ใจเขาคนนั้นนะคะ ซึ่งในวันนี้มีตัวเลือกทั้งหมด สาม ตัวเลือกก็คือเริ่มจากทางซ้ายสุดนะ น้องที่ใส่แว่นตารูปหัวใจนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ ให้ทุกคนเลือกตัวเลือกที่ชอบมากที่สุดแล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือน้องคนที่ใส่แว่นตารูปหัวใจนั่นเองค่ะ ไพ่ที่คุณได้มี Eight of Swords นะคะ Seven of Cups แล้วก็ Justice ค่ะ คนคนนี้นะคะที่คุณไปเป็นนางเอกนิยายรักในหัวใจเขานะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุลมนะคะ หรือว่าคนคนนี้มีนิสัยที่ค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็มีความนะคะน่ายำเกรงในตัวเองนะ แล้วเขาก็จะมีพลังงานของคนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ อายุไม่ได้แตกต่างกับคุณมากเท่าไหร่นะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะเป็นสายเปย์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ที่มีคนเข้าหาเขาเยอะมากนั่นเองค่ะ จนเขานะคะ ตัดสินใจเลือกไม่ถูกนะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ Justice ขึ้นมานะ เขาจะตัดสินใจเลือกซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณค่ะ เพราะว่านี่คือคำทำนายของคุณและไพ่ที่คุณเลือกนะคะ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณเพราะว่าคุณไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้วนั่นเองค่ะ นั่งเต็มหัวใจเลยนะทุกคน สำหรับเขาคนนี้นะคะ นอกจากที่บอกไปนะคะว่าเขาอาจจะเป็นสายเปย์เป็นคนที่ดูดีมีตัวเลือกเยอะนะคะ ซึ่งตัวของเขาเองนะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่แล้ว หรือว่าคุณนะคะ แอบส่องแอบมองเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคนคนนี้กับคุณนะ เป็นไปได้ยากนะคะ ที่เขาจะมาชอบคุณ คุณก็อาจจะคิดว่าเขานะคะ ไม่ได้ชอบคุณด้วยซ้ำ หรือว่าไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวของเขาเองนะคะ ก็ดูดีเป็นสายเปย์นะคะ มีตัวเลือกแล้วก็ดูไม่ได้สนใจอะไรคุณขนาดนั้นนะคะ ซึ่งเขาทำเป็นไม่สนใจนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คุณไปนั่งอยู่เต็มหัวใจเขานะคะ แล้วก็ทำให้เขาต้องตัดสินใจเลือกคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองก็คือน้องผมสีม่วงนะคะ คุณไปเป็นนางเอกนิยายรักในหัวใจใครนะ ไพ่ที่คุณได้มี Six of Pentacles นะคะ Eight of Wands นะ แล้วก็ Strength นะคะอุ้ยคนคนนี้นะคะ ศักดิ์ศรีสูงส่งอีโก้ค้ำคอมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นคนนะคะ ที่มีโอกาสจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วตัวของเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมียศนะคะ มีบรรดาศักดิ์นะคะ หรือว่ามีความเก่งกาจทำให้ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงนั่นเองค่ะ ตัวของเขาเองนะคะ มองว่าชีวิตนี้เขาอาจจะไม่มีความรักแล้วด้วยซ้ำนะ ด้วยความที่เขารู้สึกว่าตัวของเขานะคะ เหมาะกับงานมากกว่าความรักนั่นเองค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เจอความรักที่จริงใจหรือความรักที่ไปกันได้ดีนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสำหรับความรักนั่นเองนะ เขาก็เลยกลายเป็นนะคะ คนบ้างานคนหนึ่ง ซึ่งพอมาเจอคุณนะคะ คุณไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหมาะกับความรักนะคะ เมื่อเขามาเจอคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นผู้ให้สำหรับเขา ซึ่งคุณนะอาจจะไปเยียวยาจิตใจเขา หรือว่าไปทำน่ารักน่ารักอะไรให้เขารักคุณนะคะ ซึ่งคุณนะคะ เอาเขาอยู่นะ คนคนนี้ถ้าเขาอีโก้สูง อีโก้ค้ำคอ แล้วก็คุณนะคะ จะไปนั่งอยู่บนคอเขาเลยนะ อีโก้มันค้ำนะคะ ก็เลยแบบไปนั่งอยู่บนนั้นเลยนะ ทำให้เขาสยบนะคะ ทุกคน ต่อให้เขานะคะ จะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งมีอะไรก็ตามนะ เวลาอยู่กับคุณเขาก็จะทำตัวน่ารักนะคะ ทุกคน คืออยู่ต่อหน้าทุกคนก็เป็นนกอินทรีนะคะ แต่พออยู่กับคุณนะคะ จะเป็นนกตัวเล็กๆนะคะ เป็นลูกนกนะคะทุกคน ซึ่งคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเกี่ยวข้องกับคุณในด้านการงานนะคะ หรือว่าการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเรื่องราวความจริงจังนะ และเขานะคะมีเกณฑ์ที่จะอายุมากกว่าคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ เรามาดูไพ่ที่คุณได้กันนะ Eight of Wands นะคะ Temperance แล้วก็ Judgment นะคะ คุณเป็นนางเอกนิยายรักนะคะ ในหัวใจใครนะ เขาคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาคนทางไกลมีระยะทางนะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติเขาก็จะเป็นคนที่ประมาณว่าอยู่ไกลจากคุณนะคะ มีเรื่องของความคิดถึงการโหยหาแล้วก็การรอให้อุปสรรคนี้ผ่านพ้นไปนะคะ จะเป็นระยะทางที่ขวางกั้นระหว่างคุณและเขาอยู่นะ แต่เขาบอกว่านะคะ ระยะทางไม่อาจจะขวางกั้นใจของเขาได้ค่ะทุกคน เพราะว่าคุณและเขานะคะ เปรียบเสมือนคนที่อยู่ใกล้กันนะ แล้วก็มีกันและกันอยู่ในใจตลอดเวลานะ อุ๊ย คนนี้เป็นใครนะคะ คนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ปิ๊งคุณนะคะ ปิ๊งคุณตั้งแต่แรกที่เขาเห็นคุณนะคะ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขากับคุณเจอกันทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ด้วยระยะทางนะคะ อาจจะทำให้คุณและเขาไม่ได้มาพบเจอกันง่ายๆนะคะ หรือบางคนถ้าเคยเจอแล้วก็จะไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ มีเรื่องราวของความห่างไกลเกิดขึ้นนะคะ แต่ระหว่างคุณกับคนนี้จะมีเรื่องราวแปลกๆขึ้นอย่างเช่นว่าคุณและเขานะคะรู้สึกคิดถึงกันตลอดเวลาหรือรู้สึกเป็นคนคนเดียวกันเอากันออกจากหัวไม่ได้นะ เพราะนี่คือนะคะ นี่คือพลังงานของ Twin Flame นะคะ Soulmate Twin Flame ก็เป็นได้ค่ะ ไม่ว่าคุณและเขานะคะจะมีอุปสรรคอย่างไรก็ตาม ก็จะไม่สามารถที่จะตัดกันขาดได้นะคะ ผ่านบททดสอบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากนะคะ เพื่อที่จะไปสู่ความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ อุ๊ย Twin Flame นะคะ เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคุณและเขานะ ถ้าผ่านบททดสอบไปได้นะคะ ก็จะถือว่าได้พิสูจน์รักแท้และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะ เขาคนนี้และคุณจะได้มาอยู่ใกล้กันค่ะ